เว้าด้วย Act 1ก่อนนะ Act 1เนาะรู้จักคำว่า teaser กับ status quo ไหมคะ มีใครรู้จักบ้างไหม เงียบเลยทีนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาเริ่มมาของหนังนะ หนังฮอลลีวูดนะ หนัง commercial มันจะมี teaser ให้เราเห็นก่อน จริงๆแล้ว teaser อ่ะสมมติมันเป็นหนังที่เป็นตัวละครเดียวก่อนเนาะพูดง่ายๆก่อนนะ ส่วนใหญ่มันคือการที่แนะนำตัวละครใช่ปะอย่าเพิ่ง world building world building นี่คือ act 2แล้วมันต้องเริ่มต้นโลกใหม่ใช่ปะโลกเก่าก่อน โลกเก่าตัวละครเป็นคนยังไงใช่ปะตื่นมาทำอะไรบ้าง เขาทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ย teaser เล็กๆ ให้รู้ว่าโลกเนี้ยมันจะเกี่ยวกับอะไรอะอย่างเช่น The Stone มีใครดูยัง The Stone ดีมากเลยนะพิมชอบ The Stone มาก อะไรนะชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะ
พระเก๊ค่ะ
พระเกย์คนแท้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ world building ของเขาคืออะไร พ่อป่วยติดเตียงถูกปะอ่ะอันนั้นคือ teaser ให้เห็น status quo status quo คือตอนนี้ชีวิตของตัวละครเนี่ยมันอยู่จุดไหนของชีวิตแล้ว เราเล่ามาให้เห็นตรงๆเนาะพี่บอกก่อนนะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะที่เรียงให้ดูเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเรียงแบบนี้นะ เพราะหนังเดี๋ยวนี้มันมีหลายฟอร์มหลายฟังก์ชันมาก อันนี้พี่ดิมแบบสอนแบบเหมือนหนังโดเรมอนอะว่ามันปกติแล้วมันจะเรียงแบบนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียงแบบนี้ด้วยซ้ำบางทีมันไปโผล่ทีหลังก็ได้นะคะอ่ะแล้วมีใครรู้จัก point of attack บ้าง point of attack คือจุดหักเหใช่ปะหักเหของเรื่องทำให้เกิดเรื่องถูกไหมคะ ใครเคยดูเรื่อง Truman Show บ้างคะ ชอบนะ โอ้เยอะเลย ไม่มีใครดูหนังไทยเลยร้องไห้ดีกว่า <laughs> โอเค ก็มันคือตอนไหนอะ Truman Show ช่วยพี่ดิมหน่อย เราอุตส่าห์แปะรูปมาให้ใช่ปะอันนี้คือแบบชัวร์ก่อนหน้านี้คือแบบทำไมอีนี่มันเดินหมามันเดินผ่านเป็น loop ใช่ปะมันค่อยๆค่อยๆบิวมาระหว่างเล่าเรื่องชีวิตเขาใช่ปะแต่ว่าชัวร์แน่อีนี่เซ็ตกองถ่ายคือไฟมันตกมาจากไหนวะ อะไรอย่างเงี้ยนี่คือ point of attack มันทำให้เขาเกิดคำถามอะไรบางอย่าง กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ทุกวันถูกไหมคะอ่ะดีเบตล่ะ เมื่อกี้คือภาษาไทยเรียกว่าจุดปะทะเนาะบางทีบางหนังบางเรื่อง พอจุดปะทะมันเกิดขึ้นอ่ะมันก็เข้าไป act 2เลยก็มี แต่หนังบางเรื่อง พอจุดปะทะเกิดขึ้นอ่ะตัวละครยื้อยื้อยักยักใช่ปะอย่างเช่นตอนถ้าอพระเทพระเกคนแท้ก็ตอนที่เขาเริ่ม search ปะว่าจะหาเงินให้พ่อยังไงดี เราจะไปทางพระดีไหมกำลังแชทหาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดู live stream ใน TikTok อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราไปเจอสาวอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็ถามตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะแล้วจุดตัดสินใจล่ะ lock in รู้จักไหมคะ อันนี้ยังอยู่ act 1อยู่เลยนะ lock in มีใครมีหนังเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละ lock in ไหมจอห์นวิกพี่ไม่ได้ดูหนังแอคชั่นเลยว่ะแต่พูดได้นะเนี่ยจอห์นวิกเกิดอะไรขึ้น ตอนที่อะไร
อ๋อเอาไม่ผมตกใจไหมครับเมื่อกี้
<laughs>
น่าจะเป็นจอห์นวิกตอนที่เขาตัดสินใจที่จะ ไปล้างบางพวกมาเฟียเลยครับ ตอนที่แบบแน่วแน่แล้วหยิบอาวุธออกมาแล้วอะครับ
ตัดสินใจ อ่าอ่าอ่า
ครับผมก็คือแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า
อ่าโอเคมีใครบ้างมีใครอีกบ้างคะ Forrest Gump ตอนไหนครับ ไกลเลยนะ
หลังจากที่ฟอเรสจบสงครามเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็ดำเนินชีวิตตัวเองไปต่อเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล่าเนื้อเรื่องออกมาได้ดีเพราะว่าเขาเองก็ไปสานต่อเรื่องของเพื่อนเขาที่อยู่ในสงครามด้วย
อันนั้นไกลไปพี่ดิมว่าถ้า Forrest Gump พี่ดิมว่าชอบเจนนี่ คือ lock in เพราะทั้งเรื่องมันเกี่ยวกับสาวหมดเลยนะทำอะไรเพื่อสาวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะตั้งแต่วิ่ง ใช่ปะวิ่งพาอะไร
ผมว่าตรงแม่น่าจะดู impact กว่า
ตรงแม่อะ
แม่ของฟอเรสต์กัมอะครับตอนนี้ฉากแม่ของฟอเรสต์กัมตายไปแล้วก็บอกให้ฟอเรสต์กัมเนี่ยบอกกับฟอเรสต์กัมว่าฟอเรสต์กัมคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ในชีวิตของแม่เลยผมว่าตรงนั้นมัน impact มากกว่า
Impact มากกว่าแต่มันต้องดูว่าจริงๆเราแม่ Impact ได้แต่อันนั้นมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า life dream แบบเป็นการที่ทำเพื่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้มี goal ที่ชัดเจนอะเหมือนต้องดูว่าหนังทั้งเรื่องอะเขาทำเพื่ออะไรอันนั้นอะ lock in จะชัดว่าไงลูก
ดาราค่ะตอน
<laughs>
เขาตัดสินใจที่ จะมาแบบสื่อความจริงเกี่ยวกับแม่ของเขาค่ะ
อ่าถูกต้องซีนไหนอะคะ
เออจริงๆมันไม่ได้อยู่ข้างหน้าแต่ว่ามันอยู่ท้ายๆมาเฉลยว่าแบบ
อยู่ข้างหลัง อ่าใช่
โอเคแบบมาจากน่าจะอเมริกาหรือเปล่า
อ่าใช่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 
แต่ว่าแบบเพื่อ ทางน่าจะคุยโทรศัพท์กับพ่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 ใช่แต่ตอนจริงๆแล้วมันคือ
ประมาณนั้น
ท้าย EP 1ที่เขาคุยโทรศัพท์กับพ่อบอกว่า I'll do it อะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าฉันจะเข้ามาจริงๆแล้วอะ lock in มันคือตอนที่มันไม่ได้เกิดขึ้นก็คือฉันจะไปคุยกับอีอนุสรณ์แหละว่าเธอฆ่าแม่ฉันพ่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่าครอบครัวมึงยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ดันตายซะก่อนอ่ะถูกต้องถูกต้องจ้ะว่าไงคะลูก
ครับก็ บ้านฉันตลกไว้ก่อนนะพี่
อ่า
เรื่องที่ตัวละครที่เป็นเด็ก ตัดสินใจที่จะไปจีบหมอน้ำแข็งครับ
อ่าอ่าอ่าใช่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 มันคือการตัดสินใจว่าฉันจะเริ่มปฏิบัติการนี้แล้วนะหรือ The Stone มันคือการกดปุ่มเนาะ The Stone มันก็คือการที่โอเคฉันจะขายพระอะไรนะพ
พระสมเด็จ
ระสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าไปสู่โลกของการขายพระอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่า The Matrix อย่างเงี้ยมันคือเลือกอะไรนะ blue pill หรือ red pill ถูกปะนั่นแหละมันก็คือโอเคเข้าแล้วนะบอกคนดูว่าเฮ้ยฉันจะพาคุณไปสู่โลกใบอื่นแล้วนะ มันก็เลยกลายเป็นที่เขาเรียกว่า journey to the new world การเดินทางไปโลกใบใหม่อันนี้แหละเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ world building ป่ะที่รักสุดขาวใช่ปะมันเพิ่งมาอันนี้มันเพิ่งมานะคะ เนาะอย่างเช่นเรื่อง True Man อ่ะมันคือตอนที่คนดูพร้อม True Man ที่รู้ว่าทุกอย่างมันถูก set up แล้วโลกมันอยู่ในสตูดิโอหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว True Man จะทำไงต่อดีล่ะ